ถึงเวลาที่จะนำคนฟังเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในเช้าวันทำงานวันนี้เลือกเอาข่าวที่เป็นประโยชน์ในภาพรวมนะคะ โครงการสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการ upskill เติมไฟ เพิ่มทักษะสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมนะคะการ เขาเรียกว่านะคะการเป็นเตรียมตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี ซึ่งกลับมาในครั้งนี้ต่อเนื่องตามการเรียกร้องนะคะ ตามคำเรียกร้องของประชาชน เพื่อให้เราที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกและร่วมมุ่งสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสำหรับคนที่มีความประสงค์จะร่วม Activity หรือกิจกรรมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี สามารถที่จะไปรวมพลังในการปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืนในวันที่ 14-15 ตุลาคมที่กรุงเทพได้นะคะ เราจะมีการจัดกิจกรรมกัน 14 และก็ 15 ตุลาคม เพิ่มเติมรายละเอียดไปดูได้ที่ Facebook เจ้าบ้านที่ดี 2568 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 สำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ขอเชิญชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดสงขลา สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่าย ผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน เพื่อขอรับรองมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมัน ภายใต้ความร่วมมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ องค์กร RSPO และอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 0864904348 ค่ะ 0864904348 ปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่น จากท่าอากาศยานหาดใหญ่เนื่องด้วยขณะนี้ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2568 จะมีผู้โดยสารชาวไทยมุสลิมเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นจำนวนมาก จึงขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาเดินทางก่อนเวลาเที่ยวบินขาออก 2-3 ชั่วโมง ท่าอากาศยานหาดใหญ่ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ที่ฟังอยู่ 107.75 MHz หาดใหญ่ในเช้าวันนี้ได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนช่วงนี้โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำคุณจรสวัสดี อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับในช่วงสายๆวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาด้วยนะคะเราเหลือ3หลังสุดท้ายในราคา Special Offer 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
ผลิตโดย ID Radio Group 074 243 444 0819576644
Feel the beat. Radio's got that.
สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM 0819576644